ช่วงคุยกับหมอวันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของโรคที่มาจากฝุ่น PM 2.5 เกิดโรคอะไรได้บ้าง วิธีการดูแลตัวเองต้องทำอย่างไร ร่วมพูดคุยกับนายแพทย์ธีรวีร์ วีรวรรณค่ะ ผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครคุณหมออยู่กับมี่แล้ว คุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณหมอคะโรคที่เป็นโรคเกี่ยวกับฝุ่นก็คือเกิดจากการที่มันเข้าไปในระบบทางเดินหายใจ อันนี้เรารู้อยู่แล้ว แต่คำว่า PM 2.5 นี่มันเป็นฝุ่นที่เล็กมากถูกต้องไหมคะการป้องกันก็จะยากมากขึ้น
ใช่ครับ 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 ก็คือมันเป็นยังไงเนี่ย บางทีฝุ่น PM 2.5 คือเล็กกว่า 2.5 ไมครอนนะครับ ซึ่งมันเล็กมาก
อืม
มองไม่เห็นอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
มันเล็กกว่าเส้นผมอีก เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถามว่าเวลาเราสูดเข้าไปเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะเข้าไปในเรื่องของทางเดินหายใจนะครับ เข้าไปสู่ระบบเลือดนะครับ
อืม
ถ้าผ่านผิวหนังก็มีอาการที่ผิวหนังได้ ไปที่ดวงตา ไปที่เยื่อบุที่ตาก็ได้
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆอาการมันมีหลายระบบได้นะครับ
พอมันเกิดขึ้นมาแล้วคุณหมอมันกระทบต่อสุขภาพร่างกายของเราอย่างที่มีเกริ่นไปก็คือโรคที่มาจากฝุ่น PM 2.5 คุณหมอแน่นอนคือมันคือระบบทางเดินหายใจมันเกิดโรคอะไรได้บ้าง
อือฮึ อ่า ใช่ครับ ถ้าทางเดินหายใจเนี่ยมันเข้าไปมันก็ไปกระตุ้นให้เกิดเรื่องของหลอดลมเรื่องของ
อืม
ทางเดินหายใจมีปัญหาได้เช่นคนที่เขาเคยเป็นหอบหืด
ค่ะ
ใช่ไหมครับหอบหืดนี่รู้จักไหมครับ
รู้จักค่ะคุณหมอก็คือต้องมียาพ่นยาประจำตัวด้วยใช่ไหม
นะ หอบหืดก็คือหลอดลมมันไวเกิน
อ๋อ ค่ะ
ปกติหลอดลมเนี่ย รับอากาศเข้ามาตอนหายใจออกมันก็ต้องยังต้องใหญ่อยู่นะหลอดลมนะแต่ถ้ามันไวไปเนี่ยมีอะไรเข้ามาแปลกปลอมนิดนึงมันหด
อืม ค่ะ อ้าว ก็
อากาศก็เข้าออกลำบาก
เหรอคะเหมือนหายใจไม่สะดวกอย่างนี้ไหมคะคุณหมอ
ถูกต้อง คนไข้หอบหืดจะต้องมาอย่างเงี้ย
อืม
อย่างนี้เลยครับเสียงฮืดฮืดฮืดแล้วมันมีเสียงวีดวีดด้วยซึ่งถ้าเกิดในช่วง
อืม
PM 2.5 แล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ นะครับต้องรีบไปที่สถานพยาบาลเพราะเราอาจจะจำเป็นต้องไปให้ออกซิเจนหรือจะต้องไปพ่นยาขยายหลอดลมนะครับ
ค่ะ เคยเห็นแต่ในละครค่ะคุณหมอที่เจอเหตุการณ์แบบว่าอาการอย่างเงี้ยคือเราเคยเห็นแต่ในละครหรือว่า
อือฮึ
VTR แนะนำเรื่องของโรคนี้แต่ไม่เคยเจอกับตัวเองหรือไม่เคยพบเห็นก็แสดงว่ามันน่ากลัวเหมือนกันใช่ไหมคุณหมอถ้าไปถึงมือหมอไม่ทันหรือว่าไม่ได้ยาใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับ ใช่ครับเป็นภาวะฉุกเฉิน ใช่ครับเป็นภาวะฉุกเฉินเพราะฉะนั้นใครที่เป็นโรคหอบหืดอยู่แล้วควรจะต้องมียาพ่น
อืม
หรือยากินพกติดตัวนะอย่าไปที่ไหนออกเดินทางไปข้ามจังหวัดต้องพกนะครับเพราะเกิดหอบอยู่ในรถเดินทางรถทัวร์ทำยังไง
ค่ะ อืมอันตราย
คนอื่นไปยืมยาคนอื่นก็ไม่ได้เพราะเราไม่รู้คนอื่นเขาไม่ได้เป็นแบบเรานะครับต้องพกแล้วก็
ใช่ค่ะ อืม
กด ดูดเอายาเข้าให้เร็วที่สุดถ้ามีอาการนะครับแต่ยังไงก็ตามถ้าคนที่มีอาการทางเดินหายใจหอบหืดหรือเป็นโรคถุงลมโป่งพองจากการสูบบุหรี่มานานๆพวกนี้ต้องพยายามอย่าออกข้างนอกสถานที่อย่าออกไปอยู่ในที่ที่มันมีอากาศที่ไม่ดีนะครับก็ต้องคอยดูแลตัวเองเรื่องนี้ด้วยครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ รวมถึงใครที่เพิ่งหายป่วยจากโควิดอันนี้ก็ปอดเราเจอเชื้อโควิดเจออะไรมาพอสภาพอากาศที่มันมีฝุ่น PM 2.5 มานี่การรับมือต้องยังไงคะคุณหมอ
ต้องบอกว่า ไม่ใช่ทุกคนนะที่เป็นโควิดแล้วมีอาการ
นะคะ
เรื่องของลองโควิดนะครับเพราะฉะนั้นมีเป็นส่วนหนึ่งแล้วส่วนใหญ่ก็จะหายไปแล้วด้วย
อืม ค่ะ ค่ะคุณหมอ
นะครับ3เดือน6เดือนอาการไอเรื้อรังอะไรพวกนี้หายไปละแต่ถามว่าจะกลายเป็นโรคปอดเรื้อรังไหมก็อาจจะไม่ใช่แต่
ขึ้นอยู่กับคุณ อืม
ยกเว้นคนที่เขามีภูมิแพ้นำอยู่แล้วหรือเป็นโรคปอดเบื้องต้นอยู่แล้วหรืออาจจะเป็นหอบหืดอยู่แล้วพวกนี้อาจจะถูกกระตุ้นแล้วเกิดอาการอักเสบของหลอดลมได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเลี่ยงอยู่ดีอาจจะต้องใส่หน้ากากอนามัยอาจจะ
อืม ค่ะ
1-2 ชั้นแล้วแต่นะครับแล้วแต่แต่ละคนนะแล้วก็เลี่ยงในการไปอยู่ในที่ที่มันมีเรื่องของฝุ่นเยอะๆนะครับ
อืม ค่ะพยายามเลี่ยงแล้วก็โอกาสที่เราจะไปใช้ชีวิตในข้างนอกเราก็ต้องป้องกันอันนี้คือสำคัญมีโรคอะไรเพิ่มเติมไหมคะคุณหมอ
นอกจากทางเดินหายใจนะครับจริงๆแล้วมันก็จะมีโรคของเรื่องของผิวหนังนะครับก็อาจจะเป็นแพ้ง่ายเป็นผื่นคันนะครับอาจจะเป็นโรคของเยื่อบุเช่นตาแดงนะครับ
อืม อันเนี้ยก็คือมันระคายเคืองก่อนใช่ไหมคะคุณหมอถ้าคือแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันเข้าไปตอนไหนมันเล็กมาก
ใช่ครับ ใช่ครับมันเล็กมากก็คือแค่เราเดินผ่านเนี่ยถ้าเกิดเราอยู่ในตรงนั้นนานๆมันก็จะเรากระพริบคือเรา
ไม่รู้มันลอยอยู่ไหมตอนนี้อะไรยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้น มันก็มีโอกาสที่จะมาระคายเคืองที่เยื่อบุตาได้ก็ทำให้เคืองตาตาแดงแสบตาได้นะครับผิวหนังก็อาจจะมีผื่นคันได้บ้าง
อืม ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ร้ายกว่านั้นนะครับฝุ่นที่จิ๋วเนี่ยมันเข้าไปสู่หลอดเลือดแล้วเนี่ยมันอาจจะเข้าไปสู่ที่เรื่องของระบบหลอดเลือดได้
อ
นะครับหลอดืเลือดหัวใจนั้นในคนที่เป็นโรคหัวใจขาดเลือดเคยทำบายพาสใส่สเตนต์มาเนี่ยยังไงช่วงที่มีฝุ่นเนี่ยคงต้องเลี่ยงพยายามอยู่ในอาคารให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าเชื่อว่ามีผลไปกระตุ้นทำให้เกิดเรื่องของหลอดเลือดหัวใจที่กำเริบได้นะครับ
ม อืม ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ระยะยาวจริงๆนั่นก็คือเรื่องของตัวเนื้องอกและมะเร็งนะครับซึ่งเราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับแต่ยังไงก็ตามถ้าเรารู้จักป้องกันพยายามรับฝุ่นให้น้อยที่สุดนะครับร่วมกันร่วมมือร่วมใจกันในชุมชนนะช่วยกันกระตุ้นเตือนทุกคนให้รู้ว่าช่วงนี้วันนี้
อืม ค่ะ
นะดูเป็นวันๆเลย
ค่ะเช็คเลยแบบ real time อืม
นะครับเช็คเลยครับช่วงนี้ต้องระวังนะประกาศเสียงตามสายชาวบ้านช่วยกันนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าผมเชื่อว่าเราไม่ได้เปิดมือถือกันทุกคนไม่ได้เปิดเว็บไซต์ทุกคนนะ
อืม ค่ะ
อาจจะแอป Air 4 Thai เนี่ยบางคนยังไม่รู้จักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อาจจะขึ้นหน้าจอให้ ประชาชนได้ติดตามด้วยแล้วเราจะได้รู้ว่าในพื้นที่เราเนี่ยเสี่ยงหรือเปล่าแล้วช่วยกันบอกช่วยกันเตือนนะครับว่าช่วงนี้ให้ระวังนะ
อืม
คุณครูก็ต้องบอกนักเรียนนะครับผู้ใหญ่ก็ต้องบอกเด็กๆนะครับบอกผู้สูงอายุที่บ้านนะครับอาจจะต้องปิดหน้าต่างอะไรอย่างมากขึ้นนะครับในช่วงที่มันมีฝุ่นปริมาณมากครับ
ค่ะ อืม ค่ะมีชอบมากเลยนะคะแต่ละสัปดาห์หรือว่าในแต่ละช่วงเดือนหรือว่าฤดูกาลทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็จะมีการพยากรณ์ว่าในช่วงนี้จะมีโรคเกี่ยวกับโรคแบบนี้มานะอะไรอย่างเงี้ยประชาชนเองก็ได้เตรียมรับมือแสดงว่าช่องทางในการที่จะติดตามหรือว่าดูข้อมูลจากทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็ถือว่าสำคัญทั้งทางสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครเองด้วยใช่ไหมคะคุณหมออืม
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ก็อาจจะติดตามได้หลายช่องทางนะครับของกรมอนามัยของกระทรวงสาธารณสุขหรืออาจจะทางเพจ
อืม
Facebook ต่างๆของสำนักอนามัยก็ได้ครับเราก็พยายามมีอะไร
ค่ะ
ที่จะสามารถพยากรณ์ล่วงหน้าได้เราก็จะเตือนกันออกไปนะครับของข่าวของกทมสำนักงานประชาสัมพันธ์กทมด้วยเพราะทุกอย่างเนี่ยถ้าเรามีระบบมอนิเตอร์อยู่แล้วเรารีบบอกประชาชนก็จะได้ทำให้รู้เร็วแล้วก็ป้องกันได้ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะเรื่องของฝุ่น PM 2.5 คือเราอาจจะทำให้มันหายไปหมดไม่ได้แต่เราต้องอยู่กับมันให้ได้อย่างปลอดภัยและสุขภาพดีค่ะ
ใช่ครับ ครับก็อยากให้อยู่กับมันให้ได้นะครับฝุ่นจริงๆมันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นหรอกนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องดูแลยังไงนะครับคอยติดตามสถานการณ์นะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ทำตัวเองให้แข็งแรงที่สุดนะครับใส่หน้ากากเวลาออกนอกบ้านถ้าไม่จำเป็นก็พยายามอยู่ในบ้านปิดหน้าต่างในช่วงที่ฝุ่นเยอะนะครับถ้าช่วงที่อากาศดีแล้วก็ออกไปเดินออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆเพื่อจะได้ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับถ้ามีอาการผิดปกติก็ควรจะ
ค่ะ อืม
ลองไปพบแพทย์นะครับถ้ามีอาการเหนื่อยหอบหรือมีอาการคันเคืองตาหรือมีผื่นที่ผิวหนังอะไรก็ตามก็ไปพบแพทย์เพื่อรักษานะครับ
ค่ะสังเกตแล้วก็นำข้อสังเกตนี้มาปรับใช้ชีวิตประจำวันที่สำคัญก็คือช่วยกันนะคะลดเรื่องของฝุ่นแล้วก็ป้องกันโดยการสวมหน้ากากที่ถูกต้องวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับยินดีครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้ค่ะคุณผู้ชมสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะวันนี้มีและคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ยันฮีกระชายขาว จากโรงพยาบาลยันฮี